ธรรมะเรื่องเฉพาะตัว หัดภาวนา ทุกวันทุกวันต้องทำ เราไม่ภาวนานะทุกวันกิเลสก็เอาไปกินหมดนะ กิเลสขยันไม่มีวันหยุด ไม่มีนักขัตฤกษ์ ลุยทุกวัน เราปฏิบัติทำทำทำหยุดหยุดสู้กิเลสไม่ไหว เหมือนมันชกทั้งวันนะเรานานๆชกลูกหนึ่งนะ สู้กันไม่ได้นะ ปฏิบัติต้องฮึดไหม อยู่ประเภท เล่นไม่เลิก ไม่ได้หวังว่าจะต้องชนะน็อกมันในเวลาอันสั้นนะ สู้มันทุกวัน สู้ด้วยสติด้วยปัญญานี่นะ กิเลสไม่ไม่มีอะไรมากนะ มีราคะโทสะโมหะมีเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไร มีสามตัวเอง กุศลมีเยอะแยะ มีทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิริยะใช่ไหม มีสติ มีศรัทธามีโอ้เยอะแยะเลย กุศลเยอะกว่านะ แต่ไม่สามัคคีกัน อกุศลเนี่ยสามัคคีกันแน่นแฟ้นมากเลย เวลากุศลจะเกิดนะโมหะจะเกิดขึ้นมายืนพื้นเลย ไม่ว่าราคะจะเกิดนะก็ต้องเกิดร่วมกับโมหะโทสะจะเกิดก็เกิดร่วมกับโมหะโมหะเนี่ยเป็นกิเลสยืนพื้น พอมีโมหะขึ้นมานะบางทีก็เกิดร่วมพร้อมๆกับราคะบางทีเกิดร่วมพร้อมกับโทสะบางทีเกิดเดี่ยวๆก็ได้ แต่ถ้าโมหะเกิดเดี่ยวๆนะไม่นานราคะโทสะก็ตามมา มันมาช่วยกัน ส่วนธรรมะฝ่ายดีนะต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยยอมสามัคคีกัน งั้นเลยสู้กิเลสไม่เคยได้เลย ธรรมะจะไปสามัคคีกัน ขณะจิตเดียวเท่านั้นเอง ครูบาอาจารย์วัดป่าโบราณนะท่านเรียกคำว่ามรรคสมังคี มันสามัคคีกันนะ ศีลสมาธิปัญญาอะไรรวมเข้าเป็นหนึ่งโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่ง มันถึงสู้กิเลสไหว นี่กุศลนะพวกมากนะแต่ไม่สามัคคีกัน อย่างเวลาเราภาวนาวันนี้มีศรัทธา ก็มีวิริยะหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ไม่เอาละ วิริยะนะก็อยากจะทำสมาธิไม่อยากเดินปัญญาอะไรเงี้ย เอาสมาธิก็ไม่เอาปัญญา หรือศรัทธาขึ้นมาก็ทิ้งปัญญาโง่งมงายไป บางทีก็ทำความเพียรเจริญปัญญารวดเลย ทิ้งสมาธิ มันไม่สามัคคีกัน ธรรมะมันไม่ประชุม มันเลยรวมพลังกันไม่ได้ เมื่อธรรมะรวมพลังกันไม่ได้ในขณะที่กิเลสสามัคคีกันรวมพลังกัน ธรรมะเลยไม่เคยชนะกิเลสเลย สู้กันไม่ได้หรอก เราต้องมาค่อยๆพัฒนานะ พัฒนาธรรมะของเราขึ้นมา ค่อยฝึกไปเรื่อย ตัวที่จะทำให้ธรรมะสามัคคีกันคือตัวสมาธิ สมาธิเนี่ยเป็นภาชนะ เป็นที่รองรับองค์ธรรมฝ่ายกุศลทั้งหมดเลยให้รวมเข้ามาในจุดเดียวกัน คือรวมลงมาที่จิต ไม่รวมที่อื่นก็ไม่ได้นะงั้นสมาธิออกนอกจิตไปรวมอยู่ที่อื่นนะ ธรรมะไม่สามัคคีกัน ธรรมะจะสามัคคีได้เนี่ยอาศัยพลังของสมาธิในระดับฌานขึ้นไป ตั้งแต่ปฐมฌานจิตรวมลงที่จิต งั้นฌานแท้ๆเนี่ยจิตไม่ไปรวมอยู่ที่อื่นนะจิตรวมลงที่จิต แล้วสติสมาธิปัญญาอะไรต่ออะไรนะคุณงามความดีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อิทธิบาทอะไรต่ออะไรนะ มันจะเกิดร่วมกันที่จิตเกิดพร้อมๆกันที่จิต พอธรรมะสามัคคีกันได้นะถึงจะโค่นล้มกิเลสได้ กิเลสนะสามัคคีกันมาตลอดเลยรักกันเหนียวแน่นนะ มีหมัดตามมาเป็นชุดๆเลยเวลากิเลสมา อย่างเป็นต้นว่าวันไหนเราฟุ้งซ่านตามใจกิเลสนะ ไปเดินห้างเล่นฟุ้งซ่าน ดูอะไรเพลินไป เดี๋ยวราคะก็เกิดแล้วเห็นนั่นก็อยากได้เห็นนั่นนี่ก็อยากได้ พออยากได้แล้วไม่มีสตางค์จะซื้อนะโทสะก็เกิดแล้ว ไม่สบายใจ กิเลสเล่นเป็นทีมเลยนะ อาศัยความฟุ้งซ่านของจิตนะมายืนพื้นเลย กุศลก็ต้องอาศัยสมาธิมาเป็นตัวยืนพื้นไว้ ถึงจะประชุมลงได้ เนี่ยธรรมะกับธรรมนะมันสู้กันมาอย่างนี้ตลอดเวลาแต่คนในโลกมันแพ้ ไม่ภาวนานะปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรมเลย จิตเลยไม่รวมลงที่จิต ศีลสมาธิปัญญาและธรรมฝ่ายดีทั้งหลายไม่ประชุมพร้อมๆกัน ต่างคนต่างมา ไม่สามัคคี อกุศลเนี่ยโอ้โหสามัคคีกันมากเลย สังเกตไหมช่วงไหนฟุ้งซ่านมากนะราคะอะไรเงี้ยแรง ช่วงไหนราคะมากสังเกตไหมต่อไปโทสะแรง สังเกตไหมโทสะแรงอีกหน่อยเสื่องซึมถัดจากนั้น หมดแรงแล้วซึมซึมไปหน่อย พอซึมได้ที่มีเรี่ยวมีแรงฟุ้งซ่านอีกแล้ว โอ้เล่นไม่มีเลิกเลยนะมัน มันวางแผน พร้อมๆกันนะวนเวียน ผลัดกันชกก็มีนะรุมกันชกก็มีนะ งั้นพวกเราต้องมาพัฒนากุศลของเราให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเห็นไหมท่านไม่ได้บอกให้พัฒนากุศลนะ ท่านไม่ได้กำหนดกำหนดไว้แค่นั้นท่านบอกให้เราเนี่ยพัฒนากุศล ให้ถึงพร้อม ถึงพร้อมคือกุศลต้องมีครบเลย ทุกชนิดเลย ด้วยความไม่ประมาทถ้าประมาทคือขาดสติต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติไม่มีกุศลหรอก งั้นพวกเรามาค่อยๆพัฒนากุศลขึ้นมา เริ่มแต่พัฒนาสตินะ ให้มีสติ สติเป็นตัวระลึกได้ เป็นเครื่องมือของจิต ในการรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจ สติเป็นเครื่องมือของจิตเท่านั้นเองนะ ในการที่จะรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจถ้าปราศจากเครื่องมือคือสติแล้วจิตจะรู้อะไรไม่ได้ จะรู้ทันสภาวะไม่ได้ ปัญญาก็เป็นเครื่องมือของจิตในการเข้าใจความเป็นจริงของสภาวะ ถ้าปราศจากปัญญาสักอย่างเดียวนะมีจิตดวงเดียวเนี่ย จิตเข้าใจอะไรไม่ได้ งั้นจิตเนี่ยเวลาทำงานนะทำงานร่วมกับเจตสิก เกิดร่วมกัน นี่เรามาค่อยๆมาฝึกพัฒนาสติ วิธีจะให้เกิดสตินั่นก็คือหัดรู้ทันสภาวะบ่อยๆธีรสัญญาคือการที่จิตจำสภาวะได้แม่นเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ ให้เรามาหัดดูสภาวะบ่อยๆถ้าเราดูสภาวะบ่อยๆต่อไปเราก็จำสภาวะได้แม่น ก็คล้ายๆเรารู้จักคนคนหนึ่งนะเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยนะ รู้จักกันตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิดมาด้วยกันใช่ไหม พอโตขึ้นมาเนี่ยต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางไม่เจอกันหลายสิบปีนะ มาเจอกันก็จำไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้จักใครสักคนหนึ่งนะจะชอบหรือจะไม่ชอบก็ตามนะแต่เห็นหน้าทุกวันเลยจำแม่น เห็นหน้าทุกวันทุกวันจำแม่น ต่อไปเคยจำแล้วก็ ละเลยไม่ค่อยหมั่นดูไม่ค่อยเห็นนะ นานๆไปก็จำไม่แม่นอีกเพราะสติก็ไม่เที่ยง งั้นเราต้องอดทนนะในการหัดรู้สภาวะอย่าเลิก รู้มันทุกวันเลย สภาวะอะไรเกิดขึ้นในกายในใจคอยรู้เช่นร่างกายหายใจออกคอยรู้ ร่างกายหายใจเข้าคอยรู้ร่างกายยืนคอยรู้ร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอน ร่างกายคู้ร่างกายเหยียดร่างกายเหลียวซ้ายแลขวาร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่ง นะร่างกายกินอาหารร่างกายขับถ่ายนะคอยรู้สึกอยู่ในร่างกายเรื่อยๆ ต่อไปพอร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเราขาดสตินะเราเผลอเผลอกระดุกกระดิกอ่ะ นั่งอยู่แล้วเผลอเช่นยุงมากัดนะขยับมือจะไปตบยุงแล้วมือกำลังเคลื่อนไป สติรู้ทันความเคลื่อนไปของมือนะ เนี่ย เบรกทันนะก็ถือว่าเป็นบุญของยุงนะ เบรกไม่ทันก็เป็นกรรมเก่าของยุงเป็นกรรมใหม่ของเรานะ มีไหม เบรกไม่ทันมีไหม มี เพราะอะไรเพราะว่าจิตเนี่ยมันเกิดดับเร็วกว่ารูป จิตมันสั่งให้รูปเคลื่อนไหวไปตบยุงแล้วมันสั่งไปแล้วนะรูปกำลังทำงานอยู่จิตอีกดวงหนึ่งเกิดสติขึ้นมาไปเบรกเนี่ยรูปยังรับคำสั่งเก่าอยู่นะ เบรกไม่ทัน รูปเนี่ยอายุยืนกว่าจิตมากเลยนะ อย่างน้อยก็สิบเจ็ดเท่านะตามตำราว่างั้นนะนักปฏิบัติไม่มีใครเคยเห็นจริงหรอกอันนี้ไม่ใช่ภูมิรู้ของนักปฏิบัติที่จะเห็นได้ จะรู้ได้แค่ว่ารูปมันเกิดดับช้ากว่าจิตจะกี่เท่าเนี่ยวัดไม่ถูกหรอกไม่ใช่ภูมิรู้ของผู้ปฏิบัติอย่างพวกเรา สาวกภูมิรู้ไม่ได้ขนาดนั้น จิตไม่ไหวพอ เรามาพัฒนาสตินะหัดคอยรู้ไป อะไรเกิดขึ้นในร่างกายคอยรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในใจคอยรู้สึก อย่างความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายคอยรู้สึก ต่อไปนั่งนั่งอยู่นะเกิดปวดเกิดเมื่อยขึ้นมาเนี่ย กำลังเผลอๆอยู่มันปวดขึ้นมาปุ๊บสติระลึกได้เลยหายเผลอ สติระลึกได้ก็หายเผลอ กำลังเผลอๆอยู่นะ มือขยับไม่ได้เจตนาเลยนะ มือขยับนะสติระลึกได้หายเผลอ พอสติมานะก็หายเผลอไปนะ ก็รู้สึกขึ้นมา จิตใจก็มาค่อยๆฝึกไป ค่อยๆสังเกตนะ มีสติคอยรู้ทันอยู่ที่ใจนี่ดีที่สุดเลยดีกว่ารู้อยู่ที่กายรู้อยู่ที่กายก็ดีเหมือนกัน จะได้เดินไม่ตกท่อ เดินไม่ตกถนนอะไรเงี้ยมีสติ แต่ถ้าจะสู้กิเลสนะไม่ให้ตกจากศีลจากธรรมนะรู้ทันเข้ามาที่จิตได้ยิ่งดีที่สุดเลยกิเลสมันอยู่ที่จิต เราคอยรู้ทันนะกิเลสอะไรเกิดขึ้นที่จิตรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตรู้ทันรู้ไปเรื่อยๆทีแรกก็จะรู้ได้แต่กิเลสหยาบ กิเลสละเอียดยังรู้ไม่เป็น กิเลสละเอียดดูยากมากนะกิเลสละเอียดเนี่ยหน้าตาเหมือนกุศลเลย อย่านึกว่ากิเลสมันมืดอย่างเดียวนะกิเลสชั้นละเอียดนี่สว่างนะ สว่างไสว อย่างตัวจิตซึ่งประกอบด้วยอวิชชาตัวจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตัวสำคัญนี่แหละ ที่หลวงพ่อบอกพวกเราต้องมีจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตดวงนี้แหละจิตอวิชชาครูบาอาจารย์เรียกว่าจิตอวิชชา แต่เราต้องอาศัยมันก่อน เรียกว่าอาศัยศัตรูไปทำลายศัตรูนะ ถึงวันหนึ่งเราจะทำลายตัวจิตอวิชชาได้ ก็จะเกิดจิตที่เป็นธรรมธาตุเป็นธาตุรู้เป็นวิญญาณธาตุที่บริสุทธิ์ขึ้นมา จิตใจของเราตอนนี้ไม่บริสุทธิ์หรอกจิตใจของเราซ่อนเร้นกิเลสไว้เยอะ งั้นทฤษฎีที่บอกไม่ต้องทำอะไรเลยจิตดีอยู่แล้วอันนั้นมิจฉาทิฏฐินะ พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยเดิมมันประภัสสรมันผ่องใสท่านไม่ได้พูดว่ามันบริสุทธิ์ ในพวกมักง่ายนะไปได้ยินว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าจิตประภัสสรนี่ก็คิดว่าจิตนั้นบริสุทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรหรอกนะกิเลสมาไล่มันไปก็พอแล้วมันบริสุทธิ์อยู่แล้วมันเศร้าหมองเพราะกิเลส งั้นคอยประคองคอยรักษาจิตไว้เนี่ยก็บรรลุธรรมคนละเรื่องเลย จิตนั้นผ่องใสจริงสว่างจริงนะโดยตัวของมันเองแต่โง่ มีอวิชชาซ่อนอยู่ ในจิตที่เป็นจิตอวิชชานะสว่างนะไม่ใช่มืดนะจิตผู้รู้เวลาพวกเรารู้สึกตัวขึ้นมารู้สึกไหมมันสว่างขึ้นมา เนี่ยที่ว่าสว่างสว่างนะ สว่างที่ยังเจืออวิชชาอยู่ งั้นยังไม่สว่างครอบโลกจริงหรอกแล้วก็ไม่เหมือนสว่างของกสิณนะสว่างกสิณสว่างครอบโลกได้นะ แต่เป็นสว่างปลอมสร้างขึ้นมา นี่เราค่อยมาหัดรู้สภาวะที่จิตเรื่อยๆนะ จิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้หัดรู้บ่อยๆนะ การที่เราหัดรู้สภาวะที่เกิดที่จิตบ่อยๆต่อไปสติอัตโนมัติจะเกิดขึ้น อะไรแปลกปลอมเข้ามาที่จิตนิดเดียวนะสติระลึกได้หายหลงหายเผลอรู้สึกตัวขึ้นมานะ ใจก็สว่างขึ้นมา สว่างแบบประภัสสรนะไม่ใช่สว่างแบบบริสุทธิ์คนละอันกัน สว่างขึ้นมาเป็นคราวๆเดี๋ยวก็มัวใหม่กิเลสมาอีกมัวอีก ทำไมกิเลสยังมาได้เพราะจิตยังมีกิเลสอยู่จิตยังโง่อยู่ จิตยังมีอวิชชาซ่อนอยู่ เราหัดรู้ไปทีแรกจะเห็นแต่ของหยาบต้องโกรธแรงๆก่อนถึงจะรู้นะต่อไปสติปัญญาเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะ ขัดใจเล็กๆก็มองเห็นละ หลวงพ่อหัดภาวนาตอนหัดนะทีแรกก็เห็นแต่กิเลสหยาบต้องโกรธก่อนถึงจะเห็นนะ นี้วันหนึ่ง ยังเป็นโยมอยู่เลย เปิดประตูบ้านออกมาแสงแดดกระทบเปลือกตา เห็นความขัดใจเล็กๆเล็กมากๆเลยรำคาญเกิดขึ้นแป๊บเนี่ยแดดกระทบตาแป๊บเดียวเนี่ย โทสะยังเกิดเลย เนี่ยเราดูนะเราค่อยละเอียดละเอียดละเอียดขึ้นไป หรือนั่งสมาธิอยู่นะ ราคะไม่มีไม่ได้อยากได้เห็นรูปอยากได้กลิ่นอยากได้รสอะไรไม่มีหรอก นั่งสมาธิใจสว่างว่างสบาย ก็นึกว่าไม่มีกิเลสนะ พอสติปัญญาแก่กล้าขึ้นนะพอสบายปุ๊บนะเห็นในใจเนี่ยเข้าไปเคล้าเคลียกับความสุขความสบายใจเข้าไปติดในความสุขความสบายนี่แหละราคะที่ละเอียดขึ้นมานะ งั้นแรกๆจะเห็นของหยาบก่อน เราฝึกเราไม่เลิกนะเราคอยรู้คอยดูต่อไปกิเลสละเอียดเราก็เห็นนะ มันจะค่อยละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ก็รู้ทันมากขึ้นถ้ากิเลสเนี่ยเรารู้ไม่ทันนะมันจะค่อยๆงอกงาม เติบโตขึ้นเผลอเมื่อไหร่นะตัวเบ้อเร่อเลยโตอย่างรวดเร็วสังเกตไหมอย่างความโกรธดูง่าย อยู่ๆก็โตปุบปับเลยรู้สึกไหม แต่ถ้าสติปัญญาเร็วจะเพราะว่าก่อนที่จะโตนะตัวเล็กมาแล้วนะ งั้นถ้าสติเราเร็วนะไหวแวบขาดแวบขาดนะ กิเลสหยาบไม่มีหรอก ไอ้กิเลสหยาบไม่มีนะใจสบายใจมีความสุขมีความสงบนะมีสมาธิอยู่ในตัวเองนั่นแหละนะ สบาย งั้นเรามีสติคอยรู้ทันกิเลสไว้นะถ้ากิเลสหยาบๆเกิดขึ้นเรารู้ทันนะ ศีลมันจะเกิดขึ้น ศีลมันจะเกิดอัตโนมัติเลย โทสะแรงๆเกิดขึ้นเรารู้ทันโทสะแรงๆครอบงำจิตไม่ได้ไม่ฆ่าไม่ตีไม่ด่าใครไม่ทำลายทรัพย์สินใคร ราคะแรงๆเกิดขึ้นเรารู้ทันนะก็ไม่ไปลักไปขโมยใคร ไม่ไปฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์อะไรเงี้ยไม่เป็นชู้กับเขาไม่ไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงเขาอะไรเงี้ยศีลมันมีเองนะถ้าเรามีสติรู้ทันกิเลสหยาบๆนะศีลเกิดเลย ต่อมาถ้าเรามีสติรู้ทันกิเลสที่ละเอียดขึ้นนะ สมาธิจะเกิด กิเลสที่ละเอียดเนี่ยทำให้ใจฟุ้งไป ใจมันจะฟุ้ง ราคะหรือโทสะละเอียดเกิดขึ้นนะ ใจมันจะอยากเห็นรูปอยากได้ยินเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอะไรนะกามฉันทะมันเกิดขึ้นมา ราคะโทสะละเอียดเกิดขึ้นมานะทีก็เกิด โทสะได้ นะ เกิดกามฉันทะก็ได้เกิดพยาบาทก็ได้มันผลักดันนะผลักดันออกมาปรุงออกมา งั้นถ้าเรารู้ทันกิเลสละเอียด กิเลสแต่ว่าละเอียดก็ไม่ละเอียดมากนะ ในตำราเรียกว่ากิเลสปานกลางกิเลสปานกลางนี้ยังไม่งอกมาเป็นราคะโทสะแรงๆมันเป็นนิวรณ์ ความที่ใจมันเข้าไปคล้องเข้าไปผูกพันกับอารมณ์ต่างๆอยู่ ไปผูกพันในที่ทางที่พอใจบ้างในทางที่ไม่พอใจบ้างในทางที่สับสนผูกพันแล้วลังเลสงสัยบ้างนะฟุ้งซ่านบ้าง เข้าไปเกาะไปเกี่ยวอยู่แล้วก็เสื่องเสื่องซึมซึมไปบ้าง นี่จิตมันเคลื่อนออกทั้งสิ้นเลย เรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์นี่เป็นตัวที่มาขวางกั้นสมาธิทำจิตฟุ้งซ่านออกไป จิตไม่ถึงฐานจิตไม่ตั้งมั่นขึ้นมา ถ้าเรารู้ทันนะกิเลสเล็กๆเกิดขึ้นมาเรารู้ทันนะความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมารู้ทันลงไปนะความฟุ้งซ่านดับเลยสมาธิเกิดเองเลย บางคนมาถามหลวงพ่อเนี่ยนั่งสมาธิไม่สำเร็จเลย ถามว่านั่งไงก็นั่งพุทโธนั่งหายใจนะพยายามน้อมจิตให้สงบมันไม่ยอมสงบเลย บอกไม่สมาธิไม่ได้ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ รู้ทันกิเลสที่ทำให้จิตฟุ้งซ่านนะ ถ้ารู้ทันกิเลสที่ทำให้จิตฟุ้งซ่านนะกิเลสที่ทำให้จิตฟุ้งซ่านคือนิวรณ์ดับไปสมาธิเกิดเองไม่ต้องเชื้อเชิญนะเกิดเองนะ มันไม่ยากอะไรเลย พระอนาคามีเนี่ยนะท่านจะมีสติปัญญาไว กิเลสกลางๆเนี่ยไม่มีโอกาสเลย จิตฟุ้งขึ้นนิดเดียวไหวคลิกเดียวเห็นนะ ก่อนที่จะราคะโทสะโมหะเกิดแรงๆรู้สึกไหมจิตไหวขึ้นมาก่อนไหวคลิกขึ้นมา นั่นแหละจิตมันมีนิวรณ์แล้วมันฟุ้งแล้ว เราฟุ้งไปแล้วค่อยแปลสภาพเป็นกามฉันทะเป็นพยาบาท เป็นวิจิกิจฉา อุทธัจจะกุกกุจจะอะไรนะค่อยเกิดทีหลัง ถีนมิทธะ เป็นความไหวตัวความฟุ้งตัวของจิตทั้งนั้นเลย งั้นถ้าเราคอยรู้ทันจิตไปเรื่อยนะทีแรกเห็นกิเลสหยาบๆศีลมันเกิด กิเลสครอบงำไม่ได้ศีลเกิด พอเห็นนิวรณ์เห็นกิเลสที่จิตมันไหวตัวขึ้นมา อย่างเนี้ยจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเห็นจิตมันไหวนะจิตยังไม่มีราคะ นี่บางคนพอจิตไหวๆขึ้นมาเนี่ยราคะแทรก จิตอยากดูให้ชัด แค่อยากดูให้ชัดนี่ราคะแล้วนะเห็นมันไหวๆใครเคยเห็นมันไหวๆกลางหน้าอกบ้างมีไหมยกมือซิมีไหม ขี้เกียจยกมันยก นะ คนดูได้ตัวนี้เยอะแยะไปแล้วเห็นมันผุดขึ้นมากลางอกกิเลสนะ ไหวๆขึ้นมา ถ้ารู้ทันนะหายไปเลย แต่ถ้าสติปัญญาไม่พอนะสมาธิไม่พอนะเห็นมันไหวๆนะจิตจะเคลื่อนเข้าไป จิตจะอยากดูให้ชัดนะแล้วจิตจะถลำเข้าไปดู มันมีราคะเกิดขึ้นมีโลภะเกิดขึ้นมันอยากดูให้ชัด ราคะเกิดขึ้นนะตัณหาแทรกเลยกลายเป็นตัณหานะจิตทะยานออกไป จิตทะยานออกไปเนี่ยจิตฟุ้งซ่านเรียบร้อยแล้วนะจิตเสียสมาธิแล้วเสียสมดุลแล้วนะ งั้นเราคอยรู้ทันถ้ามันไหวๆขึ้นมานะเรารู้นะ ถ้าจิตอยากจะรู้ให้ชัดรู้ทันจิตเลยนะจิตจะตั้งมั่นอยู่ต่างหากนะ หรือจิตรำคาญจิตก็จะเข้าไปจัดการในตัวไหวๆ รู้ทันจิตที่รำคาญ ตัวรำคาญหายปั๊บเนี่ยจิตก็เป็นกลางสักว่ารู้ว่าเห็นให้นี่ไหวไปจิตเป็นคนดูให้นี่ไหวไปจิตเป็นคนดู ก็จะเห็นเลยทุกอย่างเกิดแล้วดับจิตไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นี่จะเดินปัญญาต่อไปได้อีก แต่ถ้า กิเลสระดับนี้เรามองไม่เห็นนะยังมีความสมาธิเข้าสมาธิแล้วถ้าความสุขเกิดขึ้น เรายินดีในความสุขเรารู้ไม่ทันนะจิตก็ไหลเข้าไปอีกนะ หรือดูสภาวะธรรมนะอยากดูสภาวะส่งจิตไปเที่ยวควานหาเนี่ยจิตฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิ นะ แล้วคอยรู้ทันกิเลสไปเรื่อยๆ ทีแรกก็จะได้ศีลจะได้สมาธินะ แล้วก็จะได้ปัญญาต่อไปค่อยฝึกนะ ปัญญาเป็นตัวความเข้าใจ ถ้าเรามีศีลเนี่ยกายวาจาของเราจะเรียบร้อยยกเว้นแต่มีวาสนาในทางกระโดกกระเดก ถ้ามีวาสนาในทางกระโดกกระเดกนะถึงมีศีลนะกายวาจามันก็กระโดกกระเดกเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะ อย่างพระอรหันต์บางองค์ไม่เรียบร้อยหรอกนะ ไม่ได้เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้นะ องค์หนึ่งที่เป็นตัวอย่างคือพระสารีบุตรนะพระอรหันต์เบอร์หนึ่ง number one นะ number one เองเป็นคนบุ๊บฟับบุ๊บฟับคล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะ อย่างเดินไปเจอท้องร่องกระโดด ไม่ไปยืนพิจารณาท้องร่องหนอท้องร่องหนอสามทีแล้วก็ อยากข้ามหนออยากข้ามหนอโอ๊ยไปฉันเพลไม่ทันอย่างนั้น นิมนต์ไปฉันฉันไม่ทันนะ เจอท้องร่องท่านโดดข้ามเลย หรือวันหนึ่งท่านจะไปลาพระพุทธเจ้าจะออกไปจาริกไปต่างเมือง เป็นธรรมเนียมเวลาพระโมคคัลลาสารีบุตรจะออกเดินทางไกลเนี่ยพระพุทธเจ้าชอบให้พระไปส่งไปลา เผื่อท่านจะให้ธรรมะเด็ดๆท่านมักจะแจกกันบ้านก่อนที่ท่านจะไป พระสารีบุตรนะเห็นมีพระมาหลายองค์เยอะแยะนะท่านก็ทักองค์นั้นองค์นี้นะ พาดสังฆติไว้หมุนตัวไปหมุนตัวมานะชายสังฆติท่านไปกระทบเอาพระองค์หนึ่งเข้า พระองค์นั้นเป็นพระเซลจัด ท่านคิดว่าพระสารีบุตรต้องคุยกับท่านบ้าง ปรากฏพระสารีบุตรไม่ได้คุยด้วยเพราะพระที่ท่านต้องคุยด้วยนี่เยอะองค์นี้ ท่านก็ถือว่าท่านมีชื่อเสียงแต่ว่าจริงๆมีกิเลส ชายสังฆติพระสารีบุตรไปถูกท่านนะท่านรีบกลับมาฟ้องพระพุทธเจ้าเลย พระสารีบุตรประหารฆ่าพระองค์ ประหารเนี่ยภาษาแขกละตี ถือว่าเป็นอัครสาวกข้าพระองค์ไปส่งดีๆนะมาตีข้าพระองค์นะประหารข้าพระองค์ พระเจ้ารู้ว่าไม่จริงหรอก แต่ว่าสอบสวนให้ซะหน่อยจะได้ให้สังคมรู้นะไม่งั้นจะเที่ยวพูดไปเรื่อยว่าพระสารีบุตรตีเอา เรียกพระสารีบุตรกลับมาสอบสวนพระสารีบุตรท่านบอกเลยจิตท่านมันเหมือนแผ่นดินนะ จิตท่านเหมือนน้ำเหมือนลมเหมือนไฟนะเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้มีราคะไม่ได้มีโทสะไม่มีเจตนาจะทำร้ายอะไร ตัวท่านก็ไม่ได้ถือว่าท่านเป็นเอตทัคคะเป็นอัครสาวกไม่ได้ถือตัวอย่างนั้น มีความรู้สึกนะไปไหนมาไหนมีความรู้สึกอ่อนน้อมอ่อนโยนเหมือนตัวเองเป็นจันทานคนหนึ่งเท่านั้นเอง ไปไหนก็อ่อนน้อมไปเรื่อยๆไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลย เนี่ยขนาดท่านเป็นคนอ่อนน้อมนะ เป็นคนกตัญญูนะแต่ท่านกระโดกกระเดกเนาะ อันนี้ห้ามไม่ได้หรอก แต่ถ้าเรามีศีลนะ กิเลสชั่วหยาบไม่กระทบแต่กายวาจาเรียบร้อยแต่เรียบร้อยตามสไตล์ของแต่ละคน เราเรียบร้อยได้แค่นี้แหละมันก็แค่นี้แหละ งั้นอย่างเรามีสติรู้ทันนะกิเลสหยาบครอบงำจิตไม่ได้ราคะโทสะไม่เกิดนะแต่ว่าสนามเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะแก้ไม่ได้หรอกนะ แล้วถ้าเรามีกิเลสมีสติเร็วขึ้นนะเรารู้ทันกิเลสระดับกลางได้สมาธิจะเกิดใจจะเรียบร้อย ถ้าศีลเกิดเนี่ยกายวาจาเรียบร้อยนะแต่เรียบร้อยตามสไตล์ของแต่ละคน ถ้าสมาธิเกิดนะมีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งนะจิตที่ฟุ้งไปนะ ถ้ารู้ทันนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา ใจจะเรียบร้อยใจจะสบายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา งั้นศีลเนี่ยทำให้กายวาจาเรียบร้อยสมาธิทำให้ใจเรียบร้อย ปัญญานั้นทำให้ใจฉลาด ปัญญาทำให้ใจฉลาด วิธีฝึกให้ใจฉลาดก็คือเอาความจริงมาป้อนให้ใจดู ใจเหมือนเด็ก ต้องให้การเรียนรู้กับมัน ทุกวันนี้เราก็ให้การเรียนรู้กับจิตนะ อยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากอะไรก็สนองไปด้วยนี่เราให้การเรียนรู้กับมันเด็กที่ถูกพ่อแม่ตามใจแล้วรู้สึกดีไหม เกเร ค่อนข้างเกเรบางทีก้าวร้าวละลานอะไรเนี่ยเอาแต่ใจตามใจกิเลสไปเรื่อยจิตนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราตามใจมันไปเรื่อยๆนะมันจะร้ายขึ้นเรื่อยๆ ต้องฝึกต้องหัดมันให้การเรียนรู้มันเหมือนเด็กๆนะเด็กบางคนร้าย ต้องค่อยๆให้การเรียนรู้แล้วก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น หรือเด็กคนไหนดีอยู่แล้วเราก็ต้องให้การเรียนรู้อีกเพื่อให้เขาดีมากขึ้นไปอีก จิตนี้ก็เหมือนกันจิตของคนบางคนเลวร้ายมากนะก็ต้องให้การเรียนรู้แบบรุนแรง สอนกันแรงๆ บางคนจิตใจประณีตเลวร้ายแบบประณีตนุ่มนวลหน่อยนะก็สอนนุ่มนวลหน่อยแต่ละคนเนี่ยพระพุทธเจ้าจะสอนไม่เท่ากันสอนไม่เหมือนกันวิธีการที่ท่านสอนเนี่ยแตกต่างกัน แต่ความกรุณาของท่านต่อทุกคนนั้นเท่ากันนะ ใจของพระอรหันต์เนี่ย ท่านจะกรุณาอะไรเนี่ยเท่าๆกันแต่ท่านจัดการกับคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน งั้นพวกเราเออาก็ประชาธิปไตยเราคิดว่าต้องทำอะไรได้เหมือนเหมือนกันแล้วยุติธรรม มันยุติตามโลก มันไม่ได้ยุติตามธรรม เราเอาคำว่ายุติธรรมมาใช้ผิดแล้วล่ะ งั้นกับคนชั่วเนี่ย พระพุทธเจ้าด่าเอาก็มีนะ ท่านให้ข่มคนที่ควรข่มชมคนที่ควรชม ท่านไม่ได้ปฏิบัติกับทุกคนเสมอกันนะ งั้นเราจะมาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงไม่ลำเอียงหรอก แต่ท่านฉลาดนะท่านรู้ว่าคนนี้ควรจะฝึกอย่างนี้คนนี้ควรจะฝึกอย่างนี้คนนี้ฝึกไม่ได้ เอาออกไปก่อนนะเอาไว้ให้พระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปค่อยมาฝึกนะท่านยังฝึกไม่ได้บารมีเขาไม่พอ งั้นท่านมีการคัดสรรกลั่นกรอง แจกแจงธรรมะถึงเรียกว่าภควะโตผู้จำแนกแจกธรรมให้เหมาะสมกับผู้รับแต่ละคน นี่การที่จะฝึกให้เกิดปัญญานะแต่ละคนเนี่ยต้องฝึกแบบเข้มงวด บางคนต้องฝึกเข้มงวดบางคนฝึกแบบประณีตไม่เหมือนกันหรอกนะ เหมือนการฝึกม้าถ้าม้าพยศมากก็ต้องทรมานให้อดข้าวอดน้ำนะอดหญ้าอะไรเนี่ยพาวิ่งให้หนัก ม้าบางตัวสงบเรียบร้อยนะไปทำอย่างนั้นม้าเฉาตายเลยเสียใจนะม้าก็เสียใจเป็น ม้าบางตัวก็ต้องโอ๋โอมันหน่อยนะให้มันกินหญ้ากินน้ำแล้วก็พามันฝึกวิ่งอะไรเงี้ยมันก็ทำได้การฝึกคนของพระพุทธเจ้าท่านก็ฝึกแบบนี้แหละ นะ บางคน ต้องรุนแรง บางคนท่านก็ฝึกประณีตฝึกไม่เหมือนกัน แต่ความกรุณาของท่านนั้นเท่าๆกันนะ ก็ขัดเกลาวิธีขัดเกลาแตกต่างกันไปตามจริตนิสัยของแต่ละคน เพราะฉะนั้นกรรมฐานที่เหมาะกับเราในการเจริญปัญญาของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก บางคนต้องทำสมาธิก่อนแล้วเดินปัญญาทีหลังบางคนทำสมาธิและปัญญาควบกันบางคนเดินปัญญาก่อนแล้วพัฒนาสมาธิทีหลัง บางคนรู้กายเป็นวิหารธรรมบางคนรู้เวทนาบางคนรู้จิตบางคนรู้ธรรมเป็นวิหารธรรม ไม่เหมือนกันแต่ละคนในขั้นของการเจริญปัญญานะแม้จะมี วิธีการตั้งสามอย่างสามช่องทางหลักนะคือสมาธินำปัญญาปัญญานำสมาธิสมาธิปัญญาควบกัน แล้วก็มีอารมณ์กรรมฐานนะตั้งตั้งสี่ฐานนะกายเวทนาจิตธรรม แต่หลักการนั้นอันเดียวกันหมด คือมีสติรู้รูปนามตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ใช้หลักนี้นะจำหลักตัวนี้ให้แม่นนะแล้วใครจริตนิสัยเหมาะกับกรรมฐานอะไรใช้ได้หมดเลยนะใช้ได้ทุกชนิดเลยนี่หลวงพ่อกว่าจะสรุปตัวนี้ออกมานี่สรุปออกมาจากธรรมะที่มากมายมหาศาลนะสรุปออกมาแล้วเหลือเท่านี้แหละนะ นี่ธรรมะเยอะๆย่อลงมาก็เหลือเท่านี้เองในขั้นการเจริญปัญญา ถ้าในขั้นการเจริญสมาธินะ ก็น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุข น้อมจิตไปอย่างต่อเนื่องแต่ต้องเป็นอารมณ์ที่มีความสุข แล้วมีความต่อเนื่อง เนี่ยเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ถ้าเจริญปัญญาก็มีสติรู้รูปรู้นาม ตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยปัญญาจะเกิด ส่วนวิธีการนะหลากหลายแต่ละคนไม่เหมือนกันพวกเราเรียนหลักให้แม่นนะ แล้ววิธีการไปดูอันไหนเหมาะกับเราก็อันนั้นอย่างคนที่เรียนกับหลวงพ่อมีทุกชนิดเลย มีทุกประเภทนะนะ ถ้าฟังเขาส่งการบ้านให้ดีจะรู้ว่าไม่เหมือนกันแต่ละคน แต่สุดท้ายมันไปที่เดียวกันนะไปลดละกิเลสได้นะ กิเลสลดลงนะ ความทุกข์ในใจก็ค่อยๆน้อยลงนะ อ่ะเชิญไปทานข้าว นิมนต์เลยครับนิมนต์